นี้ยังมีอะไร ให้ออกไปค้นให้พาคุณไปได้เจอ เก็บเรื่องราวที่ไม่เหมือนใคร เพียงแค่คุณเปิดใจ ลองไปกับ Ultimate Yeah Whoa Let's go to the party Yeah Whoa The Ultimate.
นมัสเต สวัสดีครับ ผมแม็กเจนมานะนะครับ วันนี้ก็รับหน้าที่เช่นเดิมในการพาคุณเที่ยวแบบสุดโลกเลยนะครับ กับพวกเราชาว The First Ultimate นะฮะ ตอนนี้ผมยังอยู่ที่เนปาลเหมือนเดิมนะครับ แต่ว่ายังอยู่ที่เมืองโพครานะครับ และที่ผมยืนอยู่ตรงนี้นะครับ ก็คือน้ำตกที่ชื่อว่า Devi Fall นะครับ เป็นน้ำตกที่ตั้งชื่อตามชาวสวิสนะครับที่เขามาเปิดทางที่นี่ และก็เดี๋ยววันนี้นะครับจะมีกิจกรรมต่างๆอีกมากมายนะครับ รับรองว่ามันๆแน่ๆ ตอนนี้ถึงเวลาไปเที่ยวกับผมแล้ว ไปเลยดีกว่าไป
นี้ ยังมีอะไร ให้ออกไปค้นให้พาคุณไปได้เจอ เก็บเรื่องราวที่ไม่เหมือนใคร เพียงแค่คุณเปิดใจ ลองไปกับ Ultimate
รายการ The First Ultimate เที่ยวสุดโลก จัดแพ็กเกจท่องเที่ยวสุดพิเศษ ให้คุณไปท่องเที่ยวตามรอยรายการ ณ ดินแดนแห่งมนต์เสน่ห์ ประเทศเนปาล 5 วัน 4 คืน เริ่มต้นด้วยการพาคุณไปเมืองพักตะปู เมืองที่เก่าแก่ที่สุดในหุบเขากาฐมาณฑุ เพื่อพาคุณไปชมพระราชวัง 55 พระแก้ว ที่ได้ชื่อว่าเป็นสถาปัตยกรรมที่งดงามยิ่ง และพาคุณไปต่อที่หมู่บ้านบันดีปู หมู่บ้านที่โอบล้อมไปด้วยขุนเขาและม่านหมอกรวมไปถึงได้ชมวิวเทือกเขาหิมาลัยอย่างชัดเจน ต่อด้วยพาคุณไปที่เมืองโพคารา เพื่อไปล่องเรือชมความงามของทะเลสาบเฟวา และสักการะเทพธิดาอาจิมา เทพที่ศักดิ์สิทธิ์ที่สุดในเมืองโพคารา ที่วัดบาราฮิ ณ เกาะกลางทะเลสาบเฟวา จากนั้นพาคุณไปที่ยอดเขาสลังกด เพื่อพาคุณไปชมพระอาทิตย์ขึ้นตอนเช้า พร้อมกับชมยอดเขาหิมาลัย และยอดเขาสรังกดที่จะเปลี่ยนเป็นสีทองสวยสดงดงาม เมื่อโดนแสงอาทิตย์ ต่อด้วยพาคุณไปเมืองปาทัน เพื่อไปชมโบราณสถานมากมายที่ได้รับการขึ้นทะเบียนจากองค์การยูเนสโก ให้เป็นมรดกโลก และพาคุณไปวัดสวยัมภูนาถวัดที่มีความสำคัญในเนปาล และมีความเก่าแก่ที่สุด ต่อด้วยพาคุณไปชมบ้านกุมารี ที่พำนับของเทพธิดามีชีวิต ที่ชาวเนปาลเชื่อว่าเป็นตัวแทนแห่งเทพบริสุทธิ์ที่ถือกำเนิดขึ้นมาในโลกมนุษย์ ปิดท้ายด้วยการพาคุณไปชิมโมโม่ อาหารท้องถิ่นขึ้นชื่อของเนปาล และอาหารเลิศรสครบทุกมื้อ พร้อมนอนโรงแรม 5 ดาว Yak and Yeti Hotel ที่หรูเลิศอลังการมากที่สุดในเนปาล ทั้งหมดนี้กับราคาสุดพิเศษเฉพาะแฟนรายการเท่านั้น ในราคา 46,900 บาท ย้ำอีกที 46,900 บาท สงวนสิทธิ์เฉพาะ 30 ท่านแรก เดินทางวันที่ 23-27 มีนาคม 2560 นี้เท่านั้น เพียงคุณโทรมาหลังรายการจบจนถึงเวลา 22 นาฬิกา และวันจันทร์ถึงวันศุกร์ตั้งแต่เวลา 10 นาฬิกาถึง 18 นาฬิกาได้ที่เบอร์ 095 252 8078 แพ็กเกจทัวร์ราคาพิเศษแบบนี้ มีให้เฉพาะแฟนรายการเที่ยวสุดโลกเท่านั้น ช้าอดหมดนะครับ
เห็นเป็นวิวสวยงามมากแล้วตอนนี้นะครับ ร่มเต็มไปหมดเลยนะฮะเขาเรียกว่า paragliding และตอนนี้นะครับพิเศษมาก ๆ เลยผมนะฮะอุตส่าห์บินกลับมาจากโพครานะฮะเพื่อกลับมาที่กาฐมาณฑุนะฮะในการที่จะได้เข้ามาพบกับเทพตัวจริงนะครับ ซึ่งยังมีชีวิตอยู่นั่นก็คือองค์กุมารีนะฮะ
เดี๋ยวเราก็ไหว้องค์กุมารีนะฮะเป็นประจำของเมือง
ครับ แต่ว่า
ป่าต้านนะฮะอันนี้ก็เดี๋ยวพี่จะไหว้นะฮะ
ได้ครับ ผมยืนเคารพเงียบๆนะครับ
เคารพครับ
เข้ามาในร้านที่ชื่อว่า Zen Bistro and Cafe นะครับ ปรากฏว่าเป็นร้านอาหารไทยครับผม เป็นร้านอาหารไทยแบบไทยฟิวชั่นนั่นเองนะฮะ อันนี้อร่อยมากอันนี้อร่อยจริง ชุ่มฉ่ำเนื้อปลาก็แบบว่าไม่ได้แห้งกรอบเกินไปก็คือเขายังเก็บแบบกรอบนอกนุ่มในไว้อยู่